สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการคำนวณเวลานะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ น้องๆเคยสงสัยกันบ้างไหมว่า กิจกรรมของ Pocket Online นะครับอาจจะมีกิจกรรมหนึ่งที่บอกให้น้องๆเนี่ยมาออนไลน์ในช่วงเวลา กิจกรรมแล้วก็จะได้รับไอเทมเด็ดๆโดนๆนะครับ น้องๆบางคนเนี่ยมาออนไลน์แล้วสงสัยว่าทำไมเอ๊ะไม่ได้ของรางวัลนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาอธิบายกันให้เคลียร์เลยนะครับ สมมุติว่ามีกิจกรรมออนไลน์ของ Pocket Ninja นะครับ บอกว่าให้ออนไลน์ในช่วงเวลา 6 โมงจนถึง 6 โมงครึ่งเดี๋ยวพี่เขียนไว้ก่อน18.30 นี่อย่างนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่จะได้รับของกิจกรรมนะครับ ช่วงนี้ช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีน้องๆบางคนนะครับที่เล่นมาทั้งวันเลยนะครับ สมมุติออนไลน์มาตั้งแต่5โมงเย็นแล้วออนไลน์ทิ้งมาเลยปึ๊บพอถึงช่วงเวลากิจกรรมก็ออนไลน์ต่อเนื่องไปจนถึง6โมงครึ่ง แต่ผลปรากฏออกมาว่าไม่ได้รับของ อันนี้ถือว่าผิดกติกานะครับ ไม่ได้รับของนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องจะร่วมกิจกรรม หรือว่าจะได้รับของจากกิจกรรมนี้ จะต้องมาออนไลน์ในช่วงนี้เท่านั้นก็คือตั้งแต่6โมงถึง6โมงครึ่งนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือถ้าใครนะครับออนไลน์มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับปรื๊ดมาถึงพอถึง6โมงเย็นปุ๊บปิดเลย log out ไปเลยนะครับ เปิดเข้ามาใหม่นะครับ ตอนช่วง6โมงเนี่ยแล้วก็ on ช่วงนี้นะครับ ชื่อน้องๆก็จะ ถูกบันทึกอยู่ในกิจกรรมด้วยนะครับ ถือว่าผ่านกิจกรรมนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามา on ก่อน แล้วปล่อยตัวยาวทิ้งไว้ อันนี้ไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าไม่ได้นะครับ ถือว่าผิดกติกา ส่วนใครที่มา on หลัง6โมงครึ่ง แล้วบอกว่านาฬิกาที่บ้านไม่เท่ากัน เราถือว่านาฬิกาของออฟฟิศนะครับเป็นหลักในการ จับเวลานะครับของกิจกรรม ดังนั้นนะครับตรงนี้คือพี่อยากจะบอกน้องๆว่าเวลาช่วงของกิจกรรมนะครับ บางครั้งเราจะจัดเนี่ยก็คือมีช่วง6โมงถึง6โมงครึ่งหรือช่วง2ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่งเนี่ยให้น้องๆระวังนิดนึงนะครับ ก็คือถ้า login มาตั้งแต่เช้าปิดเบราว์เซอร์ทิ้งไปเลยนะครับ แล้ว6โมงกว่าๆเนี่ยเข้ามาเปิด login เข้ามาใหม่นะครับจนถึงช่วง6โมงครึ่งอันนี้ได้รับของแน่นอน เหมือนกันนะครับตอนช่วง2ทุ่มพอ on ช่วงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ น้องๆปิดออกเกมไปก่อน แล้วก็เข้ามาเล่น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 พอจนถึงช่วงนี้เหมือนกัน2ทุ่มเป็นต้นไปที่จะได้กิจกรรมนะครับปุ๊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 บ ปิดเบราว์เซอร์ไปก่อนเลยนะครับ แล้วมา on ตอน2ทุ่ม1นาทีก็ได้2ทุ่ม5นาทีก็ได้2ทุ่ม10นาทีก็ได้ แต่ห้ามเกิน2ทุ่มครึ่งหรือเวลาที่กำหนดไว้นั่นเอง เท่านี้น้องๆก็จะได้รับของกิจกรรมนะครับออนไลน์ตามช่วงเวลาจาก Pocket Ninja แน่นอนครับ โอเคนะ อย่ามั่วนะ รู้แล้วนะ